อามินค่ะมาร่วมงานนวัตกรรมทางการแพทย์
ค่ะ
หลากหลายไหมเราเลือกช้อปปิ้งแล้ว
ใช่ค่ะก็รู้สึกยินดีมากๆเลยเพราะว่าก็มีมาให้เราได้ช้อปปิ้งเลือกสรรเนาะว่าตอนนี้ปัญหาของเราอยู่ที่ตรงไหนต้องใช้เครื่องไหนในการดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาอัปเดตเทรนด์ความงามเนาะ
ใช่ๆๆมาอัปเดต Trend เพราะวันนี้เขาก็จะมีเปิดตัวตัวใหม่ด้วยนี่ก็รอลุ้นรอฟังเลยว่าจะเป็นอะไรค่ะ
เออความสวยของเราก็คือแบบว่า
หยุดไม่ได้เหมือนกันค่ะ
เราต้องอัปเกรดตลอดเลยเนาะ
คือเรียกได้ว่าช่วงไหนมีปัญหาอะไรก็ดูแลไปตามนั้นแต่ว่าจะเป็นแบบสายแบบ น้อยๆเบาๆไม่เจ็บเป็นคนกลัวกลัวเจ็บ
อ๋อ เออ
ด้วยความที่เป็นผู้หญิงเราซีเรียสตรงไหนที่สุดในใบหน้าของเรา
อยู่แล้ว จริงๆสำหรับมิ้นท์น่ะมิ้นท์เป็นคนที่ค่อนข้างผิวไม่เป็นสิวไม่เป็นอะไรแต่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาคือแดดแรงเมืองไทยก็จะแบบเวลาโดนแดดผิวก็จะลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะผิวบางก็ต้องเน้นในเรื่องของนวัตกรรมในเรื่องของการบำรุงเป็นพิเศษ แล้วก็แสงแดดหรือไฟเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็อาจจะต้องมีเครื่องที่ดูแลแต่ว่าไม่ได้เป็นเลเซอร์หนักเพราะว่าผิวเราบางก็ต้องเป็นแบบเบาๆ
จริงๆอยากซีเรียสไหมกับการที่หลายคนบอกว่าอยากสตาร์ทให้เป็นตั้งแต่เป็นมิ้นท์ชลิดาอายุ10 ปีผ่านไปก็ยังเป็นบล็อกเนี้ย
คือสำหรับมิ้นท์อะมิ้นรู้สึกว่ามันต้องตามอายุคือถ้ารู้สึกว่าเราอายุไปมากกว่านี้แล้วเราหน้าเท่าเนี้ย
มัน
แล้วถ้าเรามีลูกมีหลานเรียกมันก็แอบเขินนิดนึง
มันก็จะเอ๊ะอยู่นะเออ
ก็คือไม่ต้องโกง
คือไม่โกงแต่ว่าเป็นธรรมสวยสวยในวัยตัวเองอะเออคือเหมือนแบบว่าถ้าเราจะไปตอนนี้สมัยเด็กๆมิ้นก็จะมีแก้มมี
เป็นไปตามวัย
baby fat ใช่ไหม สมัยนั้นไม่อยากมีแก้มแต่สมัยเนี้ยอยากมีแก้มมันก็คือมันก็กลับกันเพราะว่าการมีแก้มมันทำให้เราดูเด็กนวัตกรรมอะไรที่ทำให้เราหน้าเล็กคือเราเป็นคนกะโหลกเล็กอยู่แล้วเราก็จะโอเคไปเลือกตัวช่วยในอีกด้านหนึ่งแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวมีแก้ว
ดูเราจริงจังนะ
ก็คือหมายถึงว่าเราก็อยากตามวัยอ่ะคือไม่ได้ว่าแบบเออจะต้องแบบว่าสูงไปหรือเด็กไปก็คือประมาณอายุกลางๆประมาณนี้ค่ะ
เออ
แต่ยังไม่ถึงขั้นที่ต้องไปศัลยกรรมหรือว่าต้องยัง
ยังแต่ว่าก็คือมีในเรื่องของตัวช่วยการบำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้มิ้นฝากว่าคนจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์คุณต้องเลือกยังไงบ้างสำหรับตัวเรา
ก็สำหรับมินก็คิดว่าน่าจะเลือกตามอายุตามวัยเราตามความเหมาะสมแล้วก็ธรรมชาติอะค่ะมินว่าอะไรที่เป็นตัวเราธรรมชาติแล้วก็ปลอดภัยก็อยากให้ทุกคนเลือกที่เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดค่ะ
คุณมิ้นถามถึงหลายคนมองว่าเราไม่อยู่ในใต้ภาพหมู่
ภาพหมู่ครอบครัววันเกิดคุณปู่
วันเกิดคุณปู่
ก็อยากจะหนีกับการเป็นโฆษกบ้าง
อ๋อ ทำไมนะลูก
อ๋อเรารู้ว่าสถานการณ์ตรงนั้นมันดูแบบ
<laughs> ไม่ใช่
มันเป็นครั้งแรกนะสถานการณ์
อ๋อ
แซวเล่น
ตรงนั้นนะ
จริงๆไปค่ะแต่ว่ากลับก่อนเพราะว่าหนีไปดูพี่ณเดชน์วันนั้น
อ๋อ โอ้
อ้าวเหรอ
ใช
มาสะดุด่ตา
ทำไมเราไม่ขอใต้ภาพก่อน
ไม่คือเรื่องของเรื่องจองบัตรละครเวทีไว้นานแล้วแต่ว่าไปคือไม่ได้เจอใครเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าไปเร็ว
อ่า
ไปเร็วค่ะแล้วก็
อ่า
เหมือนไปร่วมอวยพรแล้วก็ร่วมทานข้าวประมาณครึ่งหนึ่งคือเริ่มคอร์สจนถึงครึ่งหนึ่งแล้วก็ส่งไม้ต่อ <chuckles> ล้อเล่น
อ่า ไม่งั้นใน part ของเราก่อนละกันค่อยไปถึงเขาหลายคนก็เลยบอกว่าทำไมเราไม่อยู่รวมถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลย
ค่ะ
เออมิ้นหายไปไหนคนตามหาคนตามหา
จับผิด
ตามหาขอบคุณที่คิดถึงนะคะ <chuckles>
เออ เออ
ก็ไม่มีอะไรก็คือเหมือนมีนั่นแหละภารกิจไปดูพี่ณเดชน์ ก็เลยไม่ได้อยู่จนจบอะค่ะ
ก็คือแค่ไปมอบของขวัญแล้วก็กินคอร์สแรกแล้วก็
ใช่ค่ะ
ยืนยันว่าไปนะคะแต่ไม่ได้ถ่ายรูป
ไปค่ะแต่ไม่ได้ถ่ายรูปมีรูปกับปีใหม่
เออ
เอ้ายืนยัน
มีรูปกับปีใหม่กับโคโมยืนยันแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลง
เพราะเราก็ไปเมนอีโมจิด้วย
ค่ะ ใช่ก็มันก็เป็นภาพที่น่ารัก happy ending เราเห็นแล้วเราก็น่ารักดีค่ะ
ถัดมาแล้วภาพเรารู้สึกไงกับภาพนั้น
<chuckles>
เรารู้สึกไงกับภาพนั้นถ้า
โอ๊ยทำไมดีจังเลย <chuckles>
อ่ะปกติปุถุชนเลยแบบว่าพอเห็นภาพนี้เรารู้สึกไง
เป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆเหมือนก็เห็นก่อนอยู่แล้วเพราะในไลน์กลุ่มครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าก็มันก็เป็นเรื่องราวธรรมชาติอ่ะ
อยากรู้ว่าเซอร์ไพรส์ประหลาดใจหรือว่าว้าวอะไรเงี้ย
ก็ไม่รู้ <laughs>
ช่วงตอนที่เราอยู่เขามาเขาปรากฏตัวด้วยตอนนั้น
หรือ
ไม่ได้เจอใครเลยค่ะก็คือมีโอกาสได้เจอน้องปีใหม่เพราะว่าปีใหม่มาก่อนใช่ไหมคะแล้วเหมือนทั้งสองคนน่ะ
อ๋อ
มาร่วมประมาณ
ทีหลัง
ช่วงไหนไม่แน่ใจแต่ว่ามิ้นท์อะ ออกไปก่อน
ถ้าไม่ติดว่าเราซื้อจองบัตรไว้แล้วเราอาจจะอยู่ในเฟรม
<laughs> ก็อยู่ก็คือปกติก็ไปตลอดแต่ว่าอันนี้เหมือนแบบบัตรมันจองไว้นานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าเรารู้ก่อนหน้านี้ล่วงหน้าอ๋อ
ไม่รู้จริงๆว่าใครจะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนทางคุณภูผาเขาก็ลงมาจากเขาใหญ่เพื่ออันนี้แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าจะมีใครเพราะว่าเหมือนเขาจองโต๊ะจีนมา2โต๊ะ แล้วก็มีแขกของทางคุณพ่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยเยอะอยู่ค่ะคนเยอะ
อ่ะถ้าพี่ถามแบบชาวบ้านเนี่ยเซอร์ไพรส์มา พี่เป็นชาวบ้าน
ก็เซอร์ไพรส์ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าใครจะมาบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกก็มีแต่แบบน้องๆมาค่ะ
แต่พอภาพมันออกมาหลายคนก็ยิ้มไปกับภาพรู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคมันดูแบบ smooth มันดูละมุนอย่างเงี้ย
มันโอเคมันแฮป
ก็ยิ้มเหมือนกัน
ในฐานะโฆษกเราใน
เหมือนกัน ในฐานะโฆษก
ฐานะ โฆษกโบนันซ่าเราคิดอย่างนั้นไหมครับ
เธอไปถามเขาสิ
ถามไปเมื่อวานแล้วไงถามพี่แก๊ปไปแล้วก็เลยมา
อ๋อเหรอ
เออขับเบียร์ไปแล้ว
ถามโฆษกโบนันซ่าด้วย
ก็โอเคได้หมดเลยค่ะได้หมดเลย
แต่ทำไมตอนแรกอยากหลีกหนีการเป็นโฆษก
แซวเล่นว่านึกว่าจะไม่ต้องตอบคำถามนี้แล้วก็เลยแบบว่าเอ้ย
อ๋อ
วนกลับมาจนได้ค่ะ
เออ
โฆษกโอเคใช่ไหมคะกับภาพมันตอบแทนที่เราจะตอบแล้ว
ครับ โอเคครับ
โอเคค่ะ
เออ
โอเคค่ะแค่นี้แหละค่ะ
นะ
แค่นี้เหรอ
ใช่ค่ะต้องการแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เออโอเคค่ะมิน